ศีลห้ามีอะไรบ้าง
ศีลห้าครับ
มีอะไรบ้าง
เอาแบบไหนครับแบบ
เอาแบบเลย1 2 3 4 5ไปเลยอะไรก่อนก็ได้
ปานาหรือว่าอทินนาหรืออะไรครับ
อะไรก็ได้เอา ศีลห้ามีอะไรบ้าง
ศีลห้าครับ
มีอะไรบ้างศีลห้า ชีวัตมานั่งชีวัตมานั่งเลยชีวัตมานั่งเลย มาเข้ากล้องเลยเอาเนี่ยจะสัมภาษณ์เอาเนี่ยสัมภาษณ์เซนน้องๆแต่ไม่มีการเตรียมมันมาก่อน ชีวัตมานั่งเดี๋ยวถามชีวัตต่อเลยนาทีศีลห้ามีอะไรบ้างเอาชีวัตก็ได้เอาชีวัต
จะเอาแบบไหนครับ
เอาเลยมี1 2 3 4 5มีอะไรบ้าง
มีห้ามฆ่าสัตว์ครับ
ห้าฆ่าสัตว์
ห้ามลักทรัพย์
ห้ามลักทรัพย์
ห้ามผิดลูกผิดเมีย
ห้ามผิดลูกผิดเมีย
ห้ามพูดปดครับ
ห้ามพูดปด
ห้ามดื่มสุราของมึนเมา
ห้ามดื่มสุราอันนี้ก็คือศีลห้าถ้าเทียบกับกฎหมายห้ามฆ่าสัตว์ก็ ถ้ามาเทียบกับคนก็ห้ามฆ่าผู้อื่นนะ
ครับ
ห้ามลักเล็กขโมยน้อยก็ห้ามลักทรัพย์นะ
ครับ
3 3 4 3 3 5แล้วก็ ห้ามพูดเท็จก็พวกฉ้อโกงทั้งหลายนะ
ครับ
แล้วก็ดื่มสุราเมรัยนี่ก็เป็น ไม่มันผิดศีลมากกว่าแต่ยังไม่มีข้อกฎหมาย
เมาขับครับ
เมาขับตอนนี้มันก็มาเป็นกฎหมายเมาขับแล้วอันนี้นาทีนะผมจะทำนาทีก่อน แล้ว มันมีข้อหนึ่งที่ว่าห้ามผิดลูกผิดเมีย อันนี้คือศาสนาอะไร
สาธารณพุทธครับ
ศาสนาพุทธใน ถ้าผิดลูกผิดเมียในแง่กฎหมายนี่ก็พวกข่มขืนนะกระทำชำเราเด็กอะไรนะในแง่กฎหมายนะอันนี้ในแง่ศาสนานะอันนี้ผมเพิ่งคิดได้เมื่อวานกับพี่สมชายครับสมชายสอนยากสอนเย็นกับพี่ไก่บุญช่วย
คริสต
ทีนี้ผมจะมาถามเรื่อง ไอ้ห้ามผิดลูกผิดเมียเนี่ย มันเป็นศีลข้อหนึ่งแต่ว่าในเทียบกับกฎหมายก็คือเราย่อกับกฎหมายมาจากยุโรปจากอเมริกาจากเยอรมันก็คือห้ามข่มขืนห้ามอะไรกระทำชำเราห้ามอนาจารห้ามอะไรประมาณนี้ถ้าเทียบเคียงใกล้ที่สุดทีนี้ผมจะมาเรื่อง ศาสนา อันนี้ผมขอพูดเลยศาสนาอิสลาม บอกว่าผู้ชายสามารถมีเมียได้4 คน คุณคิดยังไงกับศาสนาพุทธว่าห้ามผิดลูกผิดเมียแล้วก็ศาสนาอิสลามมีลูกมีเมียได้4 คนเนาะคุณวิเคราะห์ดิ
มีข้อเหรอครับ
ครับ
เหรอ
เอาพูดไม่หัวเราะที่พูดว่า
เซ็นแล้วจ้ะ
เดี๋ยว
ทำไมศาสนาพุทธบอกห้ามผิดลูกผิดเมีย
เซ็น เซ็นแล้วจ้ะ
แต่ศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีหมดแต่ศาสนาอิสลามบอกว่ามีได้ไม่เกิน4
เซ็นยัง
คน เอาคุณตีความเรื่อง ผิดลูกผิดเมียกับมีเมียได้ห้ามเกิน4 คนเนี่ย ข้อดีข้อเสียคุณพูดมาเพราะอะไร อันนี้ผมอยากรู้จากปากเด็กน้องๆใหม่ที่ว่า
ครับ
เด็กเจนเซตอะคิดยังไงกับศีลข้อนี้ กับศาสนา พุทธกับศาสนาอิสลาม อิสลามทำไมต้องมีได้ถึง4 คน และไม่ทำหมันศาสนาพุทธทำไมบอกห้ามผิดลูกผิดเมียผมอยากรู้ มันขัดกันเรื่องข้อนี้ข้อเดียวแหละผมอยากรู้จริง
ขัดกันเหรอครับ
เอามาขัดดิ ก็ศาสนาพุทธบอกห้ามผิดลูกผิดเมียศาสนาอิสลามบอกมีได้แต่อย่าเกิน4 คน เอาคุณคิดยังไงกับศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามเรื่องนี้โดยเฉพาะไอ้เรื่องเมียเมียเนี่ย เผื่อคุณจะไปบอกเมียได้เวลาคุณกลับไม่กลับบ้านตรงเวลาอะไรเงี้ยคุณมีความรู้สึกไงคุณอยากให้คุณพูด แล้วทำไมคุณไม่มีความคิดอะไรเป็นของตัวเองเลยเหรอ
ชีวัตตอบดิ
ไม่ชีวะก็ต้องตอบอยู่แล้ว
พอแล้ว
ผมอยากรู้จากปากนาที แสดงความคิดเห็นมีความคิดเป็นของตัวเองหน่อย ว่ามันที่มันกำหนดนี้เป็นอาจจะเป็นเพราะอะไร ศาสนาพุทธมันถึงเพราะอะไรอ๋อผมมีความตอบในใจนะ แต่ผมอยากรู้จากปากคุณก่อน อันนี้ผมไม่ได้ให้หัวเราะผมให้คุณพูดนิดนึง เอานาทีก็ได้เอานาทีก่อนช่วงที่
เอาชีวัตก่อนนะ
เอาช่วงที่ชีวัต เอาช่วงที่นาทีคิดชีวัตมีความคิดยังไง เรื่องนี้ผมไม่ได้ถามให้คิดก่อนนะแต่ผมเพิ่งคิดได้เมื่อวานใช่เว้ยทำไมบอกศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่มันมีข้อแตกต่างกันเรื่องนี้เรื่องเดียว ที่ว่าไอศาสนาอิสลามบอกมีเมียได้4 คนศาสนาพุทธบอกห้ามผิดลูกผิดเมียผมว่าทำไมไม่สอนให้เหมือนกันวะ มันโลกใบเดียวกันนะ เอาคุณตอบดิชีวัตคุณตอบดิ นี่ผมยิงคำถามแบบไม่ให้คุณตั้งตัวทั้งสองคนนะ คุณตอบสิ คุณเตรียมคำตอบด้วยคุณอ่ะนี่ เอาตอบที่ชีวัตทำไมคิดนานจังวะ
ผม
พี่คุยเองอยู่นะ
ผมกำลังหาไอ้นี่อยู่ครับ
นะพี่ขอเปิดค่าส่งโลก
ไอ้ว่ายังไงนะครับสารวัตร
ศาสนาพุทธมีศีลอยู่ข้อหนึ่งบอกว่านายก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ
ว่า มัน ครับครับ
ห้ามผิดลูกผิดเมีย
ครับผม
แต่อิสลามทำไมบอกว่ามีได้4 คน
อ๋อครับ
แล้วทำไมบนโลกใบนี้ทำไมศาสนาสองศาสนาบอกศาสนาสอนให้เป็นคนดีหมดแต่เรื่องนี้ทำไมมันแตกต่างกันนายมีเหตุผลอะไร
อ๋อมีเหตุผลอะไรใช่ไหมครับ
ผมยังไม่ได้ศึกษานะแต่ผมคิดเองว่ามันไม่เหมือนกัน
ครับ
ไปมาตอบก่อนก็ได้อีกฟังนานได้ไหม มา ตอบก่อนไหมอ่ะเองคิดว่าไงน้อง
นี่ นี่ บังไปบังไป
บัง
นั่งนั่งนั่ง
ลองดู
เอาบังเลยบังไฟเลยนี่บังเลย
บังไปลองอะไรดู
เฮ้ยนาทีนายยังลุกไม่ได้
อ๋อ
นายยังไม่ตอบนาทีนายจะลุกอาศัยโอกาสบังมาเหรอ
ไป นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาบัง
นั่งสัมภาษณ์เลยลูก
เอาบังคิดยังไงอันนี้อยากรู้จริง
มัน ขอคำถามอีกทีหนึ่งครับ
ศาสนาห้ามีอยู่ข้อหนึ่งศาสนาพุทธบอกว่าห้ามผิดลูกผิดเมีย ทำไมบังถึงมีเมียได้4 คนอ่ะเพราะอะไรนาทีไม่ได้นาทีไม่ได้นั่งตรงนี้นาที
มันต่างคำสอนต่างศาสดากันนะครับ
มันทำไมถึงแตกต่างกันอ่ะ
ดูฟ้อง
เพราะอะไรเหตุผลอยากรู้เหตุผลเอาตรรกะหน่อยมีเหตุมีผลหน่อยรู้ว่ามันต่างกันเลย
มันมีความเขาเรียกอะไรมันมีความถูกผิดอยู่ในตัวอยู่แล้วครับอย่างอิสลามเขาไม่ได้เขาที่บอกว่ามีเมียได้สี่คนใช่ไหม
อ่า
คือมัน เขาเรียกว่าอะไรมันต้องดีลกันเรียบร้อยแล้ว บอกคนที่หนึ่งแล้วว่าผมจะมีคนที่สองคือเลี้ยงดูได้ไม่บกพร่อง
วันไหนครับ
อืม
ส่วนของพุทธมันผิดเพราะว่า
ครับพี่ครับ
มันผิดลูกผิดเมียเขามันแอบแซบกันหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่ก็ไปมีไม่ได้ผิดสมมติว่าผู้หญิงไปผู้ชายไปมี
ครับพี่เดี๋ยวผมคุยกับพี่บูมครับ
อนุญาต
เพิ่ม อีกคนนึงอีกสองคนเป็นเมียหลวงเมียน้อยอะไรเงี้ยนาทีอย่า
ได้ยินครับ ครับครับ
นาทีนี่จะ
ในมุมมองว่ามัน
ไม่ได้ไปผิดไอ้ผิดก็เรื่องผิดอีก
เขาเรียกอะไรมัน เป็นค่านิยมพื้นฐานของคนทั่วไปว่าครับในศีลห้าว่าทำพวกเนี้ยมันก็คือสิ่งที่ดี
อันนี้
ครับครับ
อืม
สิ่งที่ทำให้ไม่เกิดอะไรนะ
อืม
อะไรเพิ่มเกี่ยวกับ
ภาระ
ภาระหรือว่าการอยู่ร่วมกันของครอบครัว
อืม นี่ยังมีเหตุผลหน่อยอ๋อโอเคก็ยังพอฟังได้นะเอานาที นั่นมันนาทีอ๋อ
ไม่ไอ้ ไม่ไอ้
เฮ้ย
ไม่อยากบอก
ไอ้นาทีที่เขาทดสอบถ้าสอบสัมภาษณ์เองได้ศูนย์นะเนี่ย
เนี่ย เชิญบางแปะ
นี่
โอ้
มา
อันนี้เต็ม10มันยังได้7ได้8นะเนี่ยมันยังบอกได้เอาบางเป๊ะบางเป๊ะน่าจะโอเคบางเป๊ะไม่พูดหรอก
เชิญบางแปะมาช่วย บางแปะน่าจะให้
เอา
แย่ไป
อันนี้เอาพุทธก่อนเอาพุทธแบบ
โอ้ยอิ่ม
บาง
บางแปะ
เดี๋ยวบาง
อิ่มแล้วใช่ไหม
จีวัตร
อันเนี้ยบางแปะของจริงกันเนี่ย
ครับ
เอาตอบนิดนึงนี่เขายังตอบได้เลยเห็นไหม เขายังบอกว่า
ผมเคยเหมือนเคยได้ยินมาว่า
อ๋อผมเคยผิดลูกผิดเมีย
อืม
<laughs> ไม่ได้
อืม
ยุ่งกันเนี่ย <laughs> สุมไฟใส่บ้านผมละ
อืม อืม
เหมือนเคยได้ยินมาว่า
กินไหม
เขาบอกว่าผู้หญิง มีเยอะกว่าผู้ชาย
โอ้โหไอ้นี่ตอนนี้อัตราส่วนเท่าไหร่อ๋อ
ไม่รู้ครับอันนี้ผมก็ไม่แน่นอนแต่
ถูกต้องครับตอนนี้ประมาณ17 ต่อ 1
17-1ครับผม
ผู้ชายต้องมีเมียได้17คนผู้หญิง ถึงมี สงสารผู้หญิงที่ยังขาดผัวเยอะเลยเยอะมากตอนนี้อัตราส่วนอันนี้ต้องไปเรียนเรื่องหมออีก
<laughs> อ๋อครับ ครับผม ครับ
เรื่องผู้หญิงเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าปกติจะหลั
อ๋อครั่บ
งกรดมาเขาจะเป็นเรียกไอ้พวกที่ว่าตกขาวอ่ะ
ครับผมฮอร์โม นใช่ไหมครับครับผม
นั่นคือกรดตัวอสุจิที่แข็งแรงที่สุดไม่อาจสามารถเข้าไปล่วงลึกที่สุดมันก็ตายอยู่ปากบ่อส่วนมากมันก็จะเป็นลูกผู้หญิง
อืม ครับอ๋อ
เขาจึงมีหมอแต่หมอเขาไม่ค่อยออกมาพูดเรื่องนี้เขาต้องมีการเอาสารส้มมาล้างช่องคลอดก่อนหรือผู้ชายเสร็จก่อนผู้หญิงอันนี้ก็ช่วยได้ที่เป็นลูกผู้ชาย อันนี้ก็เหตุผลหนึ่งที่ฟังซึ่ง
อื ม
มีความคิดของตัวเองต่อไปจบที่นาที
<laughs>
ว่าไงอันนี้เขาฟังขึ้นอันนี้เขาบอก บางเมื่อกี้บอกว่าเรื่องศาสนาเขาสอนว่าอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายอัตราส่วนจริงๆแล้วมันมาตั้งแต่สมัยโบราณไม่มีใครเช็คอัตราส่วนหรอกมันเพิ่งมาเช็คตรงนี้แหละแต่ว่าอยากให้ทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง อ๋อนาทีอ่ะ
ศาสนาพุทธเหรอครับ
ครับ
ศาสนาพุทธที่ว่าสอนให้รักเดียวนะครับก็คือ
ครับ
รักเดียวก็คือเขาไม่ ถึงแม้ครอบครัวจะไม่เยอะเหมือน อิสลามนะครับหรือว่ามีคู่
ครับ
หลายนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็น เครือญาติ
อืม
เครือญาติที่แบบ เครือญาติใหญ่ครับของไทยอะ
เคยใหญ่
ที่ว่า นับถือกันสืบทอดกันมา
โอเค เป็นประเพณีที่ดีงาม
เหมือน ครับเข้าวัดทำบุญอย่างนี้ก็
อ่าถ้าอันนี้โอเคเรื่องประเพณีที่ดีงามอันนี้ใช้ได้ก็ได้อยู่ประมาณ6-7 คะแนน ก็มีเหตุผลทุกคนมีเหตุผลบางเมื่อกี้ก็โอเคมีผลนี้นะนี่ก็บอกว่าอัตราส่วนก็มีผลซึ่งสมัยก่อนเขาไม่ได้คิดอัตราส่วนเขาไม่ได้รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่มีการสำรวจหรอกแต่ว่าตัวเท่าที่ผมคิดนะ ศาสนาพุทธนะ ไอ้ที่สอนห้ามลักกินก็คือพวกถ้าลักกินก็จะเป็นพวกกา ไม่ต้องทำอะไรเลยนกอื่นไม่ไปคาบมากามันก็ไปคาบในรังต่อไม่ต้องทำอะไรพวกลักกินขโมยกินเนี่ย
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ดีไอ้คนลำบากก็ลำบากไอ้คนสบายก็รอขโมยกินอย่างเดียวห้ามลักทรัพย์เนี่ยซึ่งมาประกาศเป็นกฎหมายด้วยส่วนในศาสนาพุทธเนี่ยสมัยก่อนมันน่าจะลำบาก แล้วไอ้ลำพังผู้หญิงเนี่ยมันจะไปช้างเท้าหลังจะไปขุดไร่ขุดนาอพยพผมมองว่ามันลำบากมันทำไม่ได้ มันต้องมีผู้ชายพาไป มันก็เหมือนช้างเท้าหน้าเท้าหลังอะไรผมคิดอย่างนี้นะแล้วพอไปมีคนอื่นเยอะๆ ผู้หญิงที่มีอยู่แล้วลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสืออดอยาก ผมคิดอย่างนี้นะ อันนี้คือความคิดของผมที่ผมคิดได้เมื่อวานส่วน อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยส่วนศาสนาอิสลามเนี่ย ประชากรเขาเร่งผลิตประชากรเขาน้อยเขาบอกว่าคนเยอะๆจะได้มาช่วยกันสร้างเมืองสร้างชาติ
อ๋อเผยแผ่ครับ
เป็นการขยายศาสนา
ใช่ใช่
ผมคิดอย่างนี้แต่ว่าถูกไม่ถูกเดี๋ยวนายไปหาคำตอบให้ผมด้วยก็แล้วกัน
อืม
แต่นักกว่านาทีจะคิดได้ใช้เวลา10 นาทีเลยนะ
<laughs>
ไอ้เกี่ยวกับการต่อยมวยมาก่อนไหมพิงเชือกเยอะ พิงเชือกเยอะอะไรเยอะมีเมียเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะ ผมเป็นคนละเอียดรอบคอบนะ แล้วเดี๋ยวหาคำตอบได้ดีกว่านี้มาบอกผมหน่อยนะ คลิปนี้ก็ขออำลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับโอเคนะ โอเค
อะไรครับ
ผมถ่ายทอด